Happy birthday to you เย้
อ่า
สุขสันต์วันเกิดพี่นัญญ่านะคะ
ไหนพี่ย่าเป่าก่อนนะ
คนเก่งอ่ะพี่ป้าย่าเป่าเลย เป่าแรงๆลูก
เย้
เก่งเก่งเก่งเด็กดี
เร็วเร็ว
ทีแรก
โตเร็วๆ
ทีแรกไม่ไม่โดน
เป็นเด็กแข็งแรง
ทีที่สองโดน
ไหนพี่ปันอวยพรให้น้องหน่อย
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องไปอายใครทำอะไรทำเลยลูก
ขอให้นันย่ามีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
อ่ะพี่ชาอวยพรให้พี่หน่อย
อายอ่ะ
อะไรอะไรล่ะให้ให้พี่ย่ายังไงดี
ให้ไป จุดใหม่
อวยพรให้พี่ย่าหน่อยค่ะ
อยากให้พี่มีของขวัญ
มีของขวัญเนาะโอเค
ใหญ่
อ่ะ
เอะฝันจะเป็นจริงไหมนะพี่ย่าจะมีของขวัญหรือเปล่า Happy birthday to
Happy birthday to you
you Happy birthday to
Happy birthday to you
you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday กราบกราบ
อ่า ต่อไป เย้
To you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you กราบกราบ
Happy birthday to you เย้สุขสันต์วันเกิดพี่นัญญ่าหกขวบค่ะ
อื มอุ้ยเป็นรูเลย
สุขสันต์วันเกิดค่ะ ลองแกะดูสิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ลองแกะดูสิ
อืมหนูแกะไม่ได้
นี่ไง อ่ะ
แตกได้ไหมอ่ะ
เอาออกมาแกะดูสิ
ป้าป้าป้า
เฮ้ยหน้าไกล
คืออะไร มันคืออะไร
อ้า
มันคืออะไร ที่หนูอยากได้หรือเปล่า
อะไรอ่ะ
อ้าว
นายกาไฟเหรอ เฮ้ย
นาฬิกาทราย
สวยอ่ะ
ใช่ไหมคะ
เฮ้ยอ่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบ
เฮ้ย
เย
ค่ะขอบคุณ
อ่ะดูสิ
้
ค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยเอาไปตั้งไว้ที่ไหนก็ได้นะเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นนาฬิกาทรายนะเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยสวย
พอดูน้ำต่อไปก็จะเป็นสีแดง แล้วก็สีฟ้าผสมสีแดงเห็นไหม
เฮ้
ป้าป่าคะทำไมมันเป็นแบบนี้
ยมันก็จะแบบ มีหนูก็อยากมีอ่ะ
นี่ครับวันเกิดพี่วันไม่ขอได้อะไรเลยพี่วันขอได้อันเนี้ยอย่างเดียวอุ๊ยใกล้หมดแล้วอีกนิดเดียวถ้างั้นพี่วันดูก่อนนะเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
ไปซื้อมานะหมด
ไหนลองลองพลิกอีกด้านหนึ่งสิ ถ้าสิบนาทีจะต้องพลิกอันเนี้ยมา มาทั้งหมดสิบครั้ง
เฮ้ยดูตรงนี้ดิ
เด็กๆ
พี่ย่าชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
เฮ้ยมันทำให้พี่วานรู้สึกตาลาย แต่มันก็สวยมาก
สวยเนาะ
แม่ค่ะ ถ้างั้นพี่วานขอวันเกิดอันเนี้ยได้.